สวัสดีทุกคนค่ะพบกับช่อง Kik Boy Chanel เช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดโบสถ์เจริญธรรมนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะอำเภอบ้านนา เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมภายในวัดนะคะ ว่าสวยงามมากแค่ไหน ไปกันค่ะ
ไปเลย
ถึงแล้วนะทุกคนที่นี่วัดโบสถ์เจริญธรรมจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งด้านหลังของกีนะคะก็จะเป็น เอ่อ พระ พุทธไสยาสน์ที่องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครนายกนะคะทุกคน เดี๋ยวกิ๊กนะคะจะพาทุกคนไปชมภายในรอบๆวัดนะคะ ว่าจะสวยงามมากแค่ไหนเนาะ สวยงามมากนะคะ ทุกคนองค์ใหญ่มากนะคะ สำหรับใครนะคะที่หาวัดนะคะ เอ่อ เพื่อมาทำบุญนะคะ ก็สามารถมาที่นี่กันได้นะคะ เอ่อตั้งสถานที่ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าวัดโบสถ์เจริญธรรม ตั้งอยู่ที่ อำเภอบ้านนานะคะ ทุกคนจังหวัดนครนายกนะคะ
นมัสการ
ซึ่งไม่ไกลมากจากกรุงเทพนะคะทุกคน
ไตร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คาถาบูชาพระไสยญาตินะทุกคน
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตั้งนะโม สามจบนะคะนมัสการพระรัตนตรัยแล้วก็คำ
ใส่
สวด นะคะ แล้วก็คาถาบูชาเนาะสวดเก้าจบนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอพรตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจหวังทุกประการนะคะ ซึ่งทางด้านนี้นะคะก็จะมี สำหรับที่ จุดธูปจุดเทียนทางด้านหน้าเลยนะคะ ทุกคน
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวเราจะมา กราบสักการะบูชาท่านแล้วก็ขอพรกันนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ติดตามหรือยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามให้ทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน
ไป
ภายในบริเวณรอบวัดนะทุกคนก็จะมีเอ่อ เหมือนโบสถ์นะคะ สร้างเป็นกำแพงรอบๆโบสถ์เก่านะทุกคนเป็นแบบ เอ่อดอกบัวนะทุกคนซึ่งโบสถ์ที่นี่ก็เก่าแก่มากนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ข้างในก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะทุกคนซึ่งไม่ เอ่อไม่กล้ารบกวน ท่านที่นี่นะคะทุกคนก็จะพาชมแค่ภายในบริเวณข้างนอกนะคะ ก็มีเอ่อตรงนี้นะคะก็ หยอดปัจจัยตามจิตศรัทธานะคะ แล้วก็นำอาหารปลาไป ให้น้องปลากันที่ทางด้านหลังวัดนะคะ ซึ่งวัดตรงนี้นะคะก็จะมีเอ่อ เหมือน โรงเรียนด้วยนะคะทุกคน
อืม ศาลหลักๆ
และตรงนี้นะคะก็จะเป็น
เป็นศาลตายาย
ศาลตายายนะคะทุกคน
อืม นี่นะคะศาล ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดเลยนะเดี๋ยว
ก็จะมีที่เอ่อให้ล้วงไห เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ตามใครที่ อยากได้เลขเด็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวตามไกด์บอยไปจุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อหลังวัดนะคะ ก็จะมีที่ให้อาหารปลานะทุกคน ทางด้านหลังวัดก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ภายในบริเวณ
จริงมันก็ไม่ได้มีอย่างเลยนะทุกคน
รอบๆวัดนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน
เราไปกราบพระเศรษฐี
ก็ก่อนที่จะ
อยู่ศาลตายายนะคะเดี๋ยวเราจะมา
จบคลิปนี้กันไปนะคะ ก็จะ
นะคะซึ่ง
เดี๋ยวไปพาทุกคนไปชม เอ่อ
ตายาย
ขอเลขขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าแม่เอยศาลตายายนะคะ ทุกคนเดี๋ยว ก็สำหรับใครที่ติดตามก็ขอให้มีโชค มีลาภ มีความสุขทั้งทางกายทางใจกันทุกคนนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปเอ่อขอเลขกันนะคะทุกคน เราจะมาจุดธูปแล้วก็ล้วงปิงปองตั้งจิตอธิษฐานนะคะทุกคน
ตั้งจิตอธิษฐานขอเลขท่านนะคะ อ่านะทุกคน เก้า หรือว่าหกนะทุกคน หนึ่งนะคะทุกคน ก็ วันนี้นะก็ขอให้ทุกคนโชค
ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน